เปิดวาร์ปพิกัดฮิวใจวันเดอร์ดาสตอรี่วันนี้พามารีวิวที่ MiOnsenAndSpa ค่ะ ซึ่งมาต่อเนื่องเดือนนี้เป็นเดือนที่ ห้า แล้วนะทุกคน คือบอกเลยว่าใครที่มาที่นี่ประจำสุขภาพองค์รวมจะดีมากได้ฮิวกายฮิวใจ กับบรรยากาศออนเซ็นแบบ Private ค่ะ ซึ่งอันนี้คือบรรยากาศบ่อรวมนะที่ดาขออนุญาตถ่ายเป็นพิเศษ มีบ่อน้ำแร่หลายแบบมาก แล้วก็มีห้อง steam ห้องซาวน่า บ่อน้ำเย็น บ่อ jet bath และเขามีชุดให้ใส่แบบนี้นะคะ บรรยากาศห้องน้ำทุกอย่างคือแบบว่าดูแบบวิถีเซนสุดๆ และนี่คือกฎในการใช้อ่างอาบน้ำนะคะ บรรยากาศเธอคือแบบอย่างกับอยู่ญี่ปุ่น น้ำน้ำเย็นน้ำร้อนสลับกันไปสลับกันมา เสร็จปุ๊บก็วาร์ปมานวดค่ะ วันนี้ดาจองนวด hot aroma แบบ สอง ชั่วโมง ดูสิคะ คุณหมอนวดเขาแบบดูแลดีมาก บริการทุกระดับประทับใจสุดๆ เธอเอาจริงๆนะ ไม่ต้องมีผัวก็ได้ แค่มีตังมาออนเซ็นมาสปานะ ดูแลคุณพ่อคุณแม่คนที่เรารัก ฉันบอกเลยว่า ฟินขั้นสุด และที่สำคัญนะราคาแบบน่ารักมาก บ่อรวมเนี่ย ราคาต่อหัวเริ่มต้นแค่ สี่ร้อย เท่านั้น แล้วก็มีอาหารด้วยนะคะ มีชา มีขนม มีบริการหลากหลายเลย จึงจิตจึงใจ ดังนั้นใครสนใจรีบมาจองคิวกันด่วนที่ MiOnsenAndSpa สุขุมวิท สิบหก ค่ะ